สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเลาะทงเลาะถา ได้ยินข่าวว่าน้ำแกงขึ้นผู้ใดก็ว่าน้ำขึ้นเจ้าบ่ได้ไปเบิ่งบ่ซั่น ก็เลยเอามานี่เด้พี่น้อง อันนี้น้ำสงครามน้ำโขงหนุนขึ้นมาเด้อค่ะ หนุนขึ้นมาตามลำน้ำสงครามเขาก็แยกย้ายกันเข้าไฮ่เข้านาคนเนาะ อันนี้บ่ทันได้ลิฟค่ะบ่ทันได้ลิฟ ตัวนี้ เดี๋ยวสิพาข้ามทางไปเบิ่งทงที่มันลิฟ อันนี้หน้าตีนบ้านอันนี้หน้าอยู่ทงหน้าพุ่นแฮงโทมคักอัน พวกติดกระท่ามพวกติดปลาหน่อไม้ นี่เด้ว่าอยู่ข้าเพิ่นก็ได้เข้าเบิดละเขาเจ้าใส่หม้อง เอาหม้องเข้าไปใส่อยู่ในนี่นี่มงเห็ดขมเห็ด อันนั้นอ่อนน้ำเด้อค่ะเด้ออันนี้นี่ มีแต่น้ำค่ะแต่มันใสค่ะ เด็กน้อยก็มากหลายมาเล่นยามมื้อแลงมา เนี่ยเขาเจ้าปลูกไว้ ค่อยถ่ายเลาะทาง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมงอันมงที่มาโทมแล้ว เข้าทงนี้งามงามแต่บ่เห็นแล้ว ลิบมืดละค่ะ ลิบมืดแล้ว เฉพาะเฮ็ดโปะตาบจึงอ้อนี่เลาะถนนจังสิพระเจ้าได้ว่าสัน คันเฮ็ดโปะตาบอันนี้อ้อน้ำท่วมนี่เหลือเท่านี้ล่ะนี่ <laughs> เข้าเหลือเท่านี้ล่ะ อู้นบ่เขาเจ้าใส่หม้องวันนี้ ป่ามันขึ้นมากินหมดป่าหลายหลายพี่น้อง ว่าแต่เอาหม้องลงกลางนี่ได้ ยกขึ้นนี่ขาวอักลากเลยป่าติดหม้อง บ้านหลังบ้านก็เอิ้นว่าด่างเนาะบ้านที่ค่อยเอิ้นว่ามอง พุ่น พุ่นทางเส้นพูนฟ้าปลาขาวเขียวๆนั่น ค่อยกัดขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางพูนเขาว่ายามมันรีบเดี๋ยวขากลับสิขี่ไปทางพูนอยู่ พุ่นอะป่าบอนเบิ่งเอารถพุ่น ป่าบอนดีดีอันมดมันไปจับอยู่อันป่าหญ้าป่าเข้ากำลังสิลิบนะ ป่ามันก็กระด้องกินเด้ พุ่น มันเป็นหมูปลาลูกคอกบ่นี่ ปาดเนาะป่าเนาะ พามาเบิ่งทงเบิ่งท้าค่ะพี่น้องเอ้ยจังสีละบ้านคอยหันปีตะเก้าได้ขี่เฮือได้นี่ถนนอันนี้ นี่ถนนที่เฮาขี่รถนี่มันจะโทมหมดค่ะเพ่ง เพ่งแอวเพ่งเอิกแต่บ่ทันได้ถมขึ้นเดี๋ยวนี้ถมขึ้นมากะ โทมแน่บ่โทมแน่ห้าหลังปี พุ่นน่ะป่าพุ่นน่ะป่ามันขึ้นกินหมดพุ่นน่ะกุบกับกุบกับอีหลีได้ ป่าหลายหลาย พุ่น อันมงใดมันต้นเข้าต้นหญ้ากำลังสิลิบนั่นมดมันก็หนีน้ำท่วมมันเนาะมันก็ขึ้นไปจับไปง่อย ปลาเข็ง ท้องหลายนะ มันตาดีที่ได้ปลาเข็งมันก็ด้องกินกับกับกับเลย เขาเจ้าเอามองมากลางนี่ก็เอ้ยปลดว่าไหวเลย กันมองที่ จ้าคลิปนี้ก็พามาชมเท่านี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายต่ออีก ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชม รีวิวรีวิว ไปใช้คุณลุง ไปหาปลาใส่คลองใหญ่เถอะเนาะ ไปจ้าไปต่อไปต่อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ